สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปดูเมล็ดของต้นโชคเก้าชั้นกันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าเมล็ดของต้นโชคเก้าชั้นนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่นะคะก็คือต้นโชคเก้าชั้นนั่นเองค่ะ เขาออกเมล็ดให้เรานำไปเพาะปลูกขยายพันธุ์ต่อด้วยนะคะ นี่เลยใหญ่ๆนี่เลยค่ะ สีแดงๆเม็ดแดงๆนี่เลยค่ะ นี่ที่เห็นนี้เลยนะคะก็คือ เมล็ดของต้นโชคเก้าชั้นค่ะ นี่ จะให้ดูค่ะ โอ้อันนี้ใหญ่มาก เห็นไหมคะ แดงเลยค่ะ เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เนี่ยเอาออกไปปลูกนะคะ โชคเก้าชั้นเมล็ดของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ สีแดงๆแบบนี้นะคะ คือเมล็ดของต้นโชคเก้าชั้นนั่นเอง ออกมาจากไหลตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใบของโชคเก้าชั้นใบ ถ้าเลี้ยงไปนานๆเนี่ยนะคะ ใบจะเป็นแบบใบใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับต้นโชคเก้าชั้นเป็นไม้ประดับใบเลยทีเดียวค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขาค่ะ